มีเหตุผล มีแต่ผู้ชายเด้อจ้าอุ้ม น้องโตเกียวบอกว่า อาจารย์ อุตตะอุตตะอุตตะ เห็นไหมล่ะ โอเค ตุ๊กขอลงไลฟ์สดนะคะ น้องตะวันบอกว่า หัวเราะกากากมาเลย หัวเราะอีหยังน้องตะวันพี่โสดนะคะ พี่ก็จะตำส้มตำกินนะจ้า ตำปะปายาปกปกถึงไม่มีปะปายาปกปกก็จะตำนะคะ ตำมั่วตำซั่วตำ น้องโตเกียวบอกว่า หัวเราะหัวเราะน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลมาเลย ต้องใส่แพมเพิร์สนะคะ เดี๋ยวฉี่จะร่วง น้องตะวันบอกว่า อุ้มผู้ชายปะนะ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 เห็นหน้าตาหวานๆอย่างนี้ อุ้มผู้ชายด้วยเหรออันนี้จากน้องตะวันนะคะ มีเติมให้อีกนิดหนึ่ง น้องโตเกียวบอกว่า ให้ดูด้วยสิ ดูอีหยังล่ะ เดี๋ยว พี่ตุ๊กก็ ขอบคุณมากๆเด้อจ้า เพื่อนๆทุกคนตุ๊กขอมัดรวมเด้อจ้า แล้วเรามาเจอกันตี 5เด้อจ้าตี 5อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ตุ๊กก็สบายดีแล้วตุ๊กว่าจะร้องเพลงให้ฟัง เพลงก็แบบเตรียมไว้แล้ว แกะไว้แล้ว อะไรที่ดีมาก เนาะจ้าเนาะประมาณตี 5เรามาเจอกันอีกเนาะตุ๊กก็กำลังทำชั่วโมง ตุ๊กก็รู้ว่า รบกวนเพื่อนๆนั่นแหละ แต่ว่า คนกำลังทำชั่วโมงมันต้องแบบ เนาะ ก็แค่ผู้ชายมีหัวใจหนึ่งคน อันนี้อร่อยมากเลยนะจ้า นี่จ้ะ มันจะเหมือนกินถั่วดินเด้อจ้าเขาจะเอาไว้กินกับเบียร์เด้อจ้า อร่อย ดู น้องโตเกียวบอกว่า love 15นะคะ น้องโตเกียวบอกว่า อยากดูพี่ดำ อยากดูพี่ดำแบบไหนอ่ะ เห็นข้าวให้น้องหมาพี่ไหม มันจะมีผักมีอะไรด้วยเด้อ ข้างล่างจะเป็นผักนะคะ โอเค ตุ๊กขอมัดรวมเด้อ ตำตำอ๋อ มันดึกแล้วน้องโตเกียว เดี๋ยวเพื่อนๆเขาจะนอนแล้วเนาะ พี่ตุ๊กอยากไลฟ์สดแบบยาวๆนั่นแหละ แต่ว่า มันต้องขึ้นให้เป็นเวลาเดี๋ยว น้องโตเกียวบอกว่าข้างบน น้องโตเกียวบอกว่าดูด้วยสิน้องโตเกียวบอกว่า อยากดูพี่ตำ เนาะถ้าพี่ตำนี่มันจะอร่อยมากๆเลยอะแต่ว่าทุกคนเขาก็นอนกันหมดแล้วอะ พี่ว่าทำคลิปยาวแล้วก็ลงคลิปดีกว่า โอเค น้องโตเกียวเดี๋ยวพี่ตุ๊กมัดรวมเด้อจ้าพี่ตุ๊กมัดรวมเด้อคุณสายทอง สองเครื่องสามเครื่องเลยน้องตะวันน้องโตเกียว พี่บ่าวน้องครีม น้องแบงค์ ตุ๊กสิบตรีตุ๊กคุณอดุล คุณ ทิพย์เบลเยียมคุณเบลล่า เดี๋ยวตุ๊กจะตกชื่อใครไหมเนาะถ้าตกชื่อใครก็โดนว่าแน่เลย ตุ๊กพยายามเลื่อนหาจนนั่นนะจ้า คุณทิพย์เบลเยียมพูดไปแล้วพูดไปแล้วพูดไปแล้วคุณเบลล่าพูดไปแล้วคุณเบลล่าบอกว่าจอด นอนอยู่แล้วก็น้องแบงค์ แล้วก็พี่บ่าว ก็มี เพื่อนๆเท่าที่ตุ๊กไม่ได้ออกชื่อตุ๊กขอโทษขออภัยนะจ้าใครตุ๊กไม่ได้ออกชื่อเนาะ เดี๋ยวตุ๊กขอทำกับข้าวต่อแล้วก็จะตำส้มตำ ทำคลิปจ้า เดี๋ยววันนี้จะบอกเลิกคนสวนด้วยนะจ้าวันนี้ต้องเลิกแน่เพราะว่าผักตุ๊กมันเหี่ยวหมดแล้วจ้า ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย